สวัสดีค่ะ ไม้พาเลทอ้อยค่ะ โอ้วันนี้มา อัปเดตชีวิตใหม่นะคะว่า หลังจากที่ทำไปชุดก่อนเนี่ยก็คือ บางส่วนส่งลูกค้าแล้ว แต่ว่าบางส่วนลูกค้าขอเลื่อนการส่งเพราะว่าร้านเขายังทาสียังซ่อมแซมไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็จะมาดูการงัดไม้เนี่ยเริ่มงัดไม้ทำงานนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้เป็นเก้าอี้ที่รอการส่งค่ะ อันนี้เรามาเริ่มต้นใหม่ที่ทำเก้าอี้อีกค่ะ ตอนนี้ เก้าอี้หกชุดค่ะ อันนี้ทำ ที่วางเท้าของสปาเพิ่มนะคะ ก็อันนี้ก็คือช่างกำลังเจาะเราเตอร์นะคะ อันนี้ของนี้คือเขาเลื่อนค่ะ ตอนแรกนัดยี่สิบเอ็ดค่ะ แต่พอเผอิญร้านเขาทาสีไม่เสร็จ ก็ขอเลื่อนเป็นสิ้นเดือนก็ตั้งไว้ก็ฝุ่นจับนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้วันนี้ช่างเราก็มาเจาะ ขาเก้าอี้ค่ะ บางส่วนที่เจาะไปแล้วก็อยู่ตรงข้างล่าง อันนี้บางส่วนก็ไม่ได้เจาะนะคะ บางส่วนเจาะแล้วอยู่ข้างล่าง บางส่วนไม่เจาะก็อยู่ข้างบน นะคะตรงนี้ ต้องลองดูก่อนว่าใส่ ใส่ไอ้นี้เข้าไปความลึกของเดือยเนี่ยมันจะจะได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เจาะค่ะ อันนี้เจาะแล้วค่ะ อันนี้ขาสั้นยังไม่ได้เจาะค่ะ ใช้เวลาเป็นวันๆนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ อันนี้เป็นช่วง คานของเก้าอี้ค่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ไม่ได้ ไม่ได้ทำเดือยนะคะ จะต้องรอใส่เรียบร้อยแล้วถึงจะทำเดือยต่อนะคะ อันนี้เป็นแข้งขาของเก้าอี้ ถ้าพูดภาษาช่างก็แข้ง ขามันของเก้าอี้ ขาแขน ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะว่า โต๊ะเก้าอี้ชุดเนี้ยกับตู้โชว์ที่อยู่ที่อยู่ตั้งตรงเนี้ย ก็คือ ส่งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทำที่วาง วางเท้าทำสปาเพิ่มเพิ่มเติมแล้วก็โต๊ะเก้าอี้มีการสั่งชุดใหม่เพิ่มเติมค่ะ เก้าอี้บางส่วนตรงนี้ก็ทำไว้ขายเผื่อลูกค้ามาถามค่ะ อันนี้ก็เป็นแผ่นของเก้าอี้ เก้าอี้ยี่สิบแปดตัว โต๊ะ หกตัว แผ่นนะคะ แล้วก็โต๊ะตัวยาวอีกหนึ่งตัว ก็คือ body ไม่เท่ากันนะคะโต๊ะตัวหนึ่งก็คือ ยาวกว้างสิบยาวเมตรห้าสิบแต่ว่าโต๊ะตัวนี้แปดสิบเมตรยี่สิบเก้าอี้ก็สี่สิบความกว้างเก้าอี้สี่สิบก็จะตัวใหญ่กว่าเก้าอี้ตัวเดิมที่เราทำค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมไม้พาเลทอ้อยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ